นี่นะครับ PA2 Driver Rack เป็นรุ่น Switching นะครับ รุ่นใหม่นะครับ พอดีลูกค้าสัญญาณไม่เข้าหนึ่งตัวนะครับ ก็นี่นะครับ เถ้าแก่ผมนะครับ จะมีนโยบายอย่างนี้นะครับ ให้ลูกค้าส่งกลับนะครับ แล้วเถ้าแก่ผมก็จะเอาของที่ร้านผมอะส่งไปให้ลูกค้าก่อนนะครับ ตัวใหม่เนี่ย เปลี่ยนตัวใหม่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าถ่ายหรือการส่งมานะครับ แล้วเราก็จะส่งตัวใหม่แล้วก็ลองให้ลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะเอาเนี่ยจดไว้ให้เถ้าแก่ผมส่งกลับมาคืนที่ร้านนะครับ มีปัญหาอะไรผมจะเอาของที่ร้านรับผิดชอบก่อนนะครับ แล้วเถ้าแก่ก็จะส่งมาให้ผมตามมานะครับ ก็นี่นะครับ PA 2 รุ่น Switching นะครับผม ลูกค้าสัญญาณไม่เข้านะครับ ซื้อไปไม่ถึง 15 วันเราเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็นโยบายมีอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องเคลมเรื่องเปลี่ยนนะครับ เถ้าแก่ผมง่ายๆอยู่แล้วครับ ขอให้มันพังจริงๆนะครับ เขาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ภายใน 15 วันนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ